เรามาดูโจทย์นะคะของข้อสอบ PAT ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอบเดือนมีนาคมนะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่ สิบหก กำหนดให้ เอ เอ็น เป็นลำดับของจำนวนจริง โดยที่ เอ เอ็น บวกหนึ่ง เท่ากับ n กำลังสองลบ เอ เอ็น สำหรับ n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม เป็นจำนวนเต็มไปเรื่อยๆนะคะ ค่าของ เอ เอ็น ที่ทำให้พจน์ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อย จะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ห้าสิบ ข้อ สอง ยี่สิบห้า ข้อ สาม หนึ่ง ข้อ สี่ ศูนย์ นะคะ เราเริ่มต้นด้วยการที่วิเคราะห์หาพจน์ทั่วไปของ เอ เอ็น นะคะ จาก เอ เอ็น บวกหนึ่ง เท่ากับ n กำลังสองลบ เอ เอ็น เราทดลองเริ่มแทนค่า n เท่ากับ หนึ่ง เราจะได้มาเป็นพจน์ที่สอง เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วยพจน์ที่หนึ่ง นะคะ ต่อมาพอเราแทน n เป็น สอง เราจะได้มาเป็นพจน์ที่สาม เท่ากับ สี่ นะคะ สองกำลังสองก็คือ สี่ ลบด้วยพจน์ที่สอง และเมื่อเราแทน n เป็น สาม นะคะ เราจะได้มาเป็นพจน์ที่สี่ เท่ากับ สาม ยกกำลังสองก็คือ เก้า ลบด้วยพจน์ที่สาม เมื่อเราแทน n เป็น สี่ นะคะ เราจะได้มาเป็นพจน์ที่ห้า เท่ากับ สี่กำลังสองก็คือ สิบหก ลบด้วยพจน์ที่สี่ นะคะ พจน์ที่สี่ เราทดลองวิเคราะห์ดูนะคะ จาก เอ สอง มันเท่ากับ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง ดังนั้นจาก เอ สาม นะคะ เอ สาม เนี่ยมันเท่ากับ สี่ ลบ เอ สอง เมื่อ เอ สาม เท่ากับ สี่ ลบ เอ สอง เราแทน เอ สอง ด้วย หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง ก็กลายมาเป็น สี่ ลบด้วย หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง นะคะ สี่ ลบ หนึ่ง ก็เหลือเป็น สาม เป็น สาม บวกด้วย เอ หนึ่ง นะคะ ต่อมา เอ สี่ เราแทน เอ สาม ลงไปนะคะ ก็กลายมาเป็น เก้า ลบด้วย สาม บวก เอ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้มาเป็น เก้า ลบ สาม ก็คือ หก ลบ เอ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราแทน เอ สี่ นะคะ ด้วยพจน์ที่ สี่ ก็กลายมาเป็น สิบหก ลบด้วย หก ลบ เอ หนึ่ง มันก็จะได้มาเป็น สิบหก ลบ หก ก็คือ สิบ นะคะ บวก เอ หนึ่ง ดังนั้นเมื่อเราวิเคราะห์ดูนะคะ ตั้งแต่ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เราจะพบว่า เอ สอง คือ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง ทดลองมาเขียนใหม่ดูนะคะ จะได้มาเป็น เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า นะคะ เราเริ่มต้นเป็น หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็กลายมาเป็น สาม บวกด้วย เอ หนึ่ง สามบวก เอ หนึ่ง นะคะแล้วก็เป็นหกลบ เอ หนึ่ง แล้วก็เป็นสิบบวก เอ หนึ่ง นะคะ ให้เราพิจารณาดูนะคะจาก เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า นะคะ เรามองดูตัวหน้าซึ่งมีหนึ่ง สาม หก แล้วก็สิบ ตรงนี้หนึ่งนะคะตรงนี้สามก็คือหนึ่งบวกสอง พอถึงหกก็คือหนึ่งบวกสองบวกสาม พอสิบก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่นะคะให้เราสังเกตดูว่าถ้ามันเป็นพจน์ที่สองตัวนี้จะเป็นบวกถึงหนึ่ง ถ้าเป็นพจน์ที่สามก็จะบวกไปจนถึงสอง ถ้าเป็นพจน์ที่สี่ก็จะบวกไปจนถึงสาม พอถึงพจน์ที่ห้าก็จะบวกไปจนถึงสี่นะคะทำนองเดียวกันเราจะเห็นว่า เจ้าตรง เอ หนึ่ง เนี่ยนะคะมันจะมีลบ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นการสลับกันลักษณะของการสลับแบบนี้เราจะต้องใช้ลบหนึ่งยกกำลัง n เข้ามาช่วยนะคะดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเขียนพจน์ทั่วไปได้นะคะว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น เท่ากับเอ่อ ตรงนี้นะคะถ้าเราเขียนมาเป็น เอ เอ็น เราใช้มาเป็น เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะเป็น เอ เอ็น บวกหนึ่ง เอ เอ็น บวกหนึ่งก็จะเท่ากับเราบวกไปจนถึง n นะคะก็คือหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปจนถึง n นะคะแล้วก็บวกด้วยลบหนึ่งยกกำลัง n แล้วก็ เอ หนึ่ง นะคะลบหนึ่งยกกำลัง n บวก เอ หนึ่ง จากการสังเกตพจน์ที่เราได้มา ดังนั้นเราได้มาว่า เอ เอ็น บวกหนึ่ง เท่ากับเนื่องจากการบวกหนึ่งถึง n นี้นะคะเราเคยเรียนมาแล้วว่ามันก็คือ n คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนสองนะคะบวกด้วยลบหนึ่งยกกำลัง n เอ หนึ่ง นะคะดังนั้นถ้าเราต้องการพจน์ที่หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะพจน์ที่หนึ่งร้อยเอ็ดเนี่ยแสดงว่า n ของเราก็คือหนึ่งร้อยก็กลับมาเป็นพจน์ที่หนึ่งร้อยนะคะบวกด้วยหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อยบวกหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะหารด้วยสอง แล้วก็บวกด้วยลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งร้อยลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งนะคะก็คือหนึ่งแล้วก็บวกด้วย เอ หนึ่ง ดังนั้นตรงนี้สองไปหาหนึ่งร้อยได้มาเป็นห้าสิบ นะคะเป็นห้าสิบเราแทนพจน์ที่หนึ่งร้อยเอ็ดด้วย ห้าพันหนึ่งร้อย เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย เท่ากับห้าสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยเอ็ด บวกด้วย เอ หนึ่ง นะคะ ห้าพัน คูณด้วยหนึ่งร้อยก็อันนี้เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะห้าสิบคูณด้วย หนึ่งพันเอ็ด จะเท่ากับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะคะบวกด้วย เอ หนึ่ง ต่อมาเราใช้ ห้าพันห้าสิบ ลบออกทั้งสองข้างนะคะ เราจะได้มาเป็น ห้าพันหนึ่งร้อย ลบด้วย ห้าพันห้าสิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง ห้าพันหนึ่งร้อย ลบด้วย ห้าพันห้าสิบ ได้มาเป็น ห้าสิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง ดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง